มาที่คู่ความสัมพันธ์เพื่อนหรือว่าแฟนกันแน่นะคะน่าจับตามองมากนะคะสำหรับหนุ่มรอน
อืม
ภัทรภณกับเพื่อนร่วมค่ายอย่างคุณกรีนอัษฎาพรนั่นเองนะคะก็สาวกรีนเนี่ยกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งไงก็ทำให้หลายๆคนก็เอ๊ะดูว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันนะศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าดูสนิทสนมกันมากเหลือเกินค่ะแม้ว่าทางสาวกรีนนะคะก็ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าไม่มีเป็นเพื่อนกันแบบนี้นะหลายคนก็ยังคงคาใจอยู่ทางทีมข่าวช่อง2ของเราได้เจอหนุ่มรอนนะคะก็ไม่พลาดที่จะไปซักถามข้อสงสัยดังกล่าวค่ะว่าจะเป็นจริงอย่างที่หลายคนสงสัยไหมนะพร้อมอีกหนึ่งประเด็นนะคะกับอาการป่วยของหนุ่มรอนที่บอกว่าปวดกล้ามเนื้อหลังทางด้านซ้ายตอนนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
อืม ใช่ อ๋อค่ะ
คือผมด้วยความที่ งานที่ผ่านมาครับมีแบบมีละครเวทีที่มันต้องเต้นลีลาที่มันต้องยกคู่ของตัวเองด้วยมีแบบบางระจันมีสวยร้ายสายลับคือเป็นละครบู๊หมดเลยครับแล้วเราใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะหมอบอกว่าเราต้องดูว่าบางทีถ้าออกกำลังกายต่างๆที่มันอาจจะโดนบริเวณหลังครับเราก็ต้องดูแลตรงนี้ให้ดีๆแล้วก็บางทีเราต้องยืดตัวเองให้มากขึ้นมันสำคัญมากครับเพราะบางคนบางทีออกกำลังกายเราไม่ได้ยืดไม่ได้ stretching เลยบางทีกล้ามเนื้อมันปรับเปลี่ยนแบบว่าเร็วครับแล้วเราใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะใช่แล้ว รู้เลยว่าตัวเองอายุเริ่มมากขึ้นนะครับมัน <laughs> เขาเรียกว่ามัน recover ไม่ทันนะครับ แล้วมันต้องพักผ่อนช่วงนี้ก็เริ่มหันมาเล่นโยคะมากขึ้นเพราะว่าเราจะเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อครับเพื่อจะให้มัน support ให้มันแบบว่าอะไรได้มากขึ้นคือผมเองเนี้ยด้วยความที่เพิ่งอายุ25นะครับก็ยังอยากจะรับงานอยากทำงานอยู่ก็อาจจะดูแลตัวเองมากขึ้นแค่นั้นเองครับ
พอหลังจากที่กรีนโสดหลายคนก็เลยจับตามองว่าเราแบบกรีนกับกรีนหรือเปล่า
จับตามองว่าจีบกันอะไรอย่างนี้
ครับ ก็ด้วยความที่ผมอาจจะไม่มีใครฮะแล้วพอกรีนโสดปั๊บอาจจะมีเวลามาเจอกันเยอะมากขึ้นแบบนี้ครับแค่นั้นเองแต่คือก็ยังไม่ได้ เป็นคนพิเศษนะครับคือเป็นเพื่อนกันในรุ่นด้วยสถานะที่มันเริ่มมาเป็นเพื่อนครับและผมก็เป็นคนที่เรามีเพื่อนเยอะอยู่แล้วด้วยครับก็ ผมว่าสถานะแบบนี้มัน จะยืนยาวกว่าครับที่มันจะแบบว่าอยู่ดูแลกันอะไรแบบนี้นะฮะใช่
ใช่สเปคไหมพี่กรีนเนี่ย
ส่วนใหญ่อะครับผมเป็นคนที่ถ้าเกิดถามถึงสเปคอะผมไม่มีนะผมก็ต้องมองว่า อยู่ที่นิสัยอยู่ที่อะไรหลายอย่างนะแต่เขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเขารับผิดชอบครอบครัวมาตลอดอยู่แล้วครับแล้วเราก็เห็นเรื่องของตรงนี้มาตลอด
คนเชียร์อะไรอย่างงี้ไหม
คือแฟนคลับผมเนี่ย <laughs> แปลกนะอยากให้ผมมีแฟนมากครับคือทุกคนอยากให้ผมแบบมีคนแบบคู่คิดนู่นนี่อะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาจะแชร์เรื่องราวกับใครเพราะว่าผมรู้สึกว่าถึงวันหนึ่งแล้วครับถ้าเกิดมีใครเข้ามาครับ มันต้องเป็นคนพิเศษในชีวิตนะเพราะผมเองอย่างเงี้ยถ้าเราให้ใครเป็นคนพิเศษแล้วอย่างพ่อแม่น้องเนี่ย เราก็อยากดูแลให้มันเต็มที่ก่อนนะครับ
อืม
ดีนะอายุ 25 ยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ
ค่ะยังโสดอยู่นะ
สาวๆคนไหนที่มีสเปคแบบนี้ก็ลองขายขนมจีบกันดู
ใช่เพราะเขาก็บอกว่าถ้ามีเนี่ยก็อาจจะแบบต้องดูจริงจังหน่อยอะไรแบบนี้สำหรับสาวกรีนก็บอกว่าไม่มีอะไรนะคะเป็นเพื่อนเพราะว่าสาวกรีนเนี่ยก็ยอมรับว่าโสดใช่ไหมก็เลยมีเวลาได้มาเจอเพื่อนกันแบบนี้ไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ไม่มีอะไรในกอไผ่เนาะแล้วอาการเจ็บปวดของเขาล่ะ
ใช่ตอนนี้ก็บอกว่าอ่ะก็ปวดหลังเนี่ยก็ใช้วิธีโยคะเพื่อที่จะยืดเส้นยืดกล้ามเนื้อทำให้บรรเทาอาการปวดไปแบบนี้ค่ะ
นะคะหนุ่มบูเนี่ยเนาะก็ต้องมาเล่นอะไรที่มันช้าลงมีการยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะคะ
ใช่ก็ต้องดูแลร่างกายด้วยนะบู๊อย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
ใช่ ลองลำไทยเก๊กดูก็ได้นะคะหนุ่มรอนค่ะช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้า
ค่ะ